ก็เห็นผู้ปกครองท่านหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าลูกเขาเหมือนกับใช้ AI ช่วยทำรายงานพ่อก็เป็นกังวลว่าเอ้ยมันจะก๊อปมาไม่อ่านหรือเปล่าเหมือนลูกมาปรึกษาพ่อก็กำลังตื่นเต้นตกใจแต่ทำเป็นนิ่งๆไว้ก่อนเดี๋ยวเสียงในหัวลั่นแล้วเดี๋ยวลูกได้ยินแล้วก็พอทำถามไปเขาก็เหมือนเขามาปรึกษาแหละว่าจะถาม AI ยังไงอาจจะได้คำตอบที่เขาอยากได้พ่อก็บอกอันไหนเปิดซิว่าลูกพิมพ์คำสั่งอะไรไปให้ AI ปรากฏว่าลูกเปิดสิ่งที่พิมพ์อ่ะพิมพ์ไปให้ AI ประมาณ4หน้ากระดาษพ่อก็ตกใจแบบโหพิมพ์อะไรไปวะเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะเข้าใจแล้วไม่ใช่ถามแบบมั่วซั่วและพิมพ์แบบพิมพ์เองเลยนะไม่ได้แบบว่าไปก๊อปที่ไหนมาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แบบว่าคือถ้าเด็กเขาใช้เป็นอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นครับแค่เห็นก็รู้ว่าตั้งใจสิ่งที่สำคัญในยุคนี้เลยก็คือความรู้หาง่ายครับแต่แรงจูงใจหายากถ้าแรงจูงใจไม่มีแต่แรกเขาก็จะถามสั้นแต่ถ้าแรงจูงใจมีเขาก็เนี่ยพิมพ์เต็มหน้าเลยอะสี่หน้าพ่อยังช็อกเลยบอกว่าสมัยเขาเป็นเด็กเขายังไม่ทำอะไรขนาดนี้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครูสอนครู รายการที่จะมาส่งต่อทักษะการจัดการเรียนรู้จากครูถึงครูแบบจัดเต็มค่ะ แล้วเด็กยุคนี้ใช้ AI ทำอะไรได้บ้าง เมื่อกี้เราไปในมุมของครูใช่ไหมคะว่าครูเนี่ยสามารถใช้เจ้าตัวเครื่องมือเนี่ยในการสร้างสื่อหรือไม่ก็เป็นการสรุปให้เรามาขมวดเป็นองค์ความรู้ที่เข้าใจได้ง่าย เกิดเป็นกระบวนการ ทีนี้แล้วในตัวของมุมของเด็กเด็กๆจะสามารถใช้ AI ทำอะไรได้บ้างคะ
ครับก็อย่างแรกเนาะก็จริงๆเด็กก็ใช้ Notebook LM ตะเกียใช้ได้เลยเรียกว่าใช้ได้ทันทีแล้วก็ผมเคยได้ยินว่าเป็นโพสต์ในโซเชียลเนาะใน Facebook นะครับก็เห็นผู้ปกครองท่านหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าลูกเขาเหมือนกับใช้ AI ช่วยทำรายงานพ่อก็เป็นกังวลว่าเอ้ยมันจะก๊อปมาไม่อ่านหรือเปล่าเหมือนลูกมาปรึกษาพ่อก็กำลังตื่นเต้นตกใจแต่ทำเป็นนิ่งๆไว้ก่อนเดี๋ยวเสียงในหัวลั่นแล้วเดี๋ยวลูกได้ยินแล้วก็พอทำถามไปเขาก็เหมือนเขามาปรึกษาแหละว่าจะถาม AI ยังไงอาจจะได้คำตอบที่เขาอยากได้พ่อก็บอกอันไหนเปิดซิว่าลูกพิมพ์คำสั่งอะไรไปให้ AI ปรากฏว่าลูกเปิดสิ่งที่พิมพ์อ่ะพิมพ์ไปให้ AI ประมาณ4หน้ากระดาษพ่อก็ตกใจแบบโหพิมพ์อะไรไปวะเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะเข้าใจแล้วไม่ใช่ถามแบบมั่วซั่วและพิมพ์แบบพิมพ์เองเลยนะไม่ได้แบบว่าไปก๊อปที่ไหนมาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แบบว่าคือถ้าเด็กเขาใช้เป็นอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นครับแค่เห็นก็รู้ว่าตั้งใจพวกเด็กประเภทนี้แหละที่จะเวลาเขาเรียนอ่ะมันจะเร็วแต่ถ้าเด็กถามสั้นๆบอกทำรายงานภาษาไทยวิชาประวัติศาสตร์วิทยาให้หน่อยพิมพ์ประโยคเดียวแล้วก็ก๊อปแปะอันเนี้ยไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้เลยก็คือความรู้หาง่ายครับแต่แรงจูงใจหายากถ้าแรงจูงใจไม่มีแต่แรกเขาก็จะถามสั้นแต่ถ้าแรงจูงใจมีเขาก็เนี่ยพิมพ์เต็มหน้าเลยอะสี่หน้าพ่อยังช็อกเลยบอกว่าสมัยเขาเป็นเด็กเขายังไม่ทำอะไรขนาดนี้
สีหน้าก็แทบจะเป็นรายงานส่งได้เลยจริงๆแล้ว <laughs> นะคะแต่ว่า
เออ แล้ว AI ก็มาเติมให้มันละเอียดขึ้นไปอีกอะก็ยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่
เรามองให้มีประโยชน์มันมีประโยชน์จริงๆนะคะหนู นั่งทำความเข้าใจกับเจ้าตัวเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพยายามแบบเราเป็นครูเราห้ามปิดกั้นแล้วก็ลองปรึกษาเพื่อนบางคนอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเพื่อนมองว่าคุณครูจำเป็นนะแล้วถ้าเด็กใช้ AI ไปหมดเลยอะแล้วเด็กก็สมองไม่พัฒนาหนูก็เลยบอกว่าเรามองก้าวไปอีกขั้นหนึ่งไหมว่ากว่าที่เทคโนโลยีจะมาถึงยุคเราอะเราผ่านอะไรกันมาบ้างในอนาคตคงไม่ AI ล่มสลายหรอกมั้งมันน่าจะพัฒนาต่อไปได้หรือเปล่าแล้วเขาก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าเป็นในเชิงทฤษฎีถ้าเราหารายงานเพื่อที่จะมาเขียนหรือมาอ่านทำความเข้าใจมันก็ได้แต่ถ้าสมมุติเด็กเอาโจทย์คณิตศาสตร์ลงไปใน AI ล่ะแล้วก็ให้เขาตอบออกมาแล้วก็เขียนคำตอบส่งครูเลยถ้าวันหนึ่งเด็กคนนั้นต้องนั่งสอบอ่ะเขาทำได้ไหมเนี่ยคำถามที่หนูเพิ่งเจอมาแล้วหนูก็เดี๋ยวขอเก็บไปเป็นการบ้านนะยังไม่ตอบตอนนี้พี่มองยังไงกับอันนี้คะ
ก็ อันนี้แหละเป็นประเด็นที่สำคัญครับสิ่งที่เราต้องรู้คืออย่างแรกก็คือเราห้ามเด็กใช้ AI ไม่ได้หรอกก็เหมือนกับห้ามเด็กอยากรู้อยากเห็นห้ามเด็กเข้าเว็บโป๊ห้ามให้ตายไงก็ห้ามไม่ได้หรอกมันก็เข้าอยู่แล้วคนเข้าหนึ่งคนเดี๋ยวที่เหลือก็เข้าตามทีนี้แล้วแก้ปัญหายังไงดีมันก็เลยต้องย้อนไปที่
ใช่
เรื่อง mindset หรือเรื่องความตั้งใจของเด็กเนี่ยปกติผมไปบรรยายเนาะผมก็เนี่ยล่าสุดไปเตรียมอุดมพัฒนาการก็เล่าสถานการณ์โลกให้ฟัง แล้วก็ถามคำถามง่ายมากครับใช้ AI ได้ครับไม่มีปัญหาเลยสมมุติว่าน้องลองจินตนาการนะว่าน้องแบบทำงานและ present ใช้ AI ทำรายงานทำ present ออกมาแล้วก็ไปเสนอผู้บริหารผู้บริหารชมเลยแบบอุ้ยน้องทำดีมากเลยละเอียดยิบเลยนู่นนี่นั่นแล้วทำไมคุณถึงทำแบบนี้เหรอทำไมตัดสินใจทำแบบนี้ล่ะถ้าน้องตอบว่าอ๋อหนูถาม AI มาค่ะก็เลยตอบแบบนี้คิดว่าทำแบบนั้นได้ป่ะล่ะเด็กนักเรียนก็คือแบบก็ทั้งห้องก็แบบก็ส่ายหัวก็รู้ว่าตอบไม่ได้อะตอบแบบนั้นจะบ้าเหรอใครจะไปตอบแบบนั้น
อื ม
<laughs> ซึ่งก็มีโอกาสจริงๆที่แบบผู้บริหารนะเขาจะถามแบบนั้นหรือเปลี่ยนคำว่าผู้บริหารเป็นหัวหน้าเปลี่ยนหัวหน้าเป็นลูกค้าเขาก็จะถามเสมอแหละว่าสิ่งที่เราทำเอ้ยทำแบบนี้มันดียังไงทำไมเราถึงเลือกที่จะทำแบบนั้นเขาก็จะถามอยู่แล้วและถ้าเราตอบว่าก็ถาม AI มาโอ้โหความน่าเชื่อถือนี่ปลิวกระจายแค่เนี้ยเขาก็จะรู้แล้วแหละว่าเขาใช้แบบดื้อๆใช้แบบดื้อๆเพียงเพื่อจะเขียนตอบเฉยๆยังไม่รอด
น้องดาวมีเรื่องอยากถามค่ะพี่โทในเรื่องของยุค AI era ได้ยินมาเป็นยุคของปัญญาประดิษฐ์อย่างเงี้ยค่ะและตัวของเด็กๆของเราเองเจนใหม่ๆเลยเขาจะต้องเติบโตไปในยุคที่มันเป็นอะไรแบบเนี้ยแน่ๆเราจะมีวิธีการยังไงบ้างคะที่แบบเขาควรมี
ครับ
skill อะไรที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้อยู่กับยุคนี้อะค่ะ
โอเคครับก็อันนี้เป็นภาพงานผมไปสอน AI นั่นแหละแต่ไปสอนที่เตรียมอุดมพัฒนาการแล้วก็ให้เด็กทำเว็บออกมาผลลัพธ์เป็นอย่างนี้นี่คืองานของเด็กม.ต้นที่ไม่เคยเขียนโค้ดมาก่อนทำแบบ Agoda Clone หน้าตาแบบนี้เลยเสร็จใน 2-3 ชั่วโมงนี่ได้หน้าแบบนี้เลยหรือทำเว็บลองเล่นเปียโนจำลองนะครับอันนี้ก็กดแล้วตัวโน้ตข้างล่างโผล่อันนี้ก็ใน 2-3 ชั่วโมงเหมือนกันแต่ก็จะมีความไม่สมบูรณ์อยู่บ้างเล็กน้อยนะเนื่องด้วยเขาไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ตัวมืออาชีพสิ่งที่ต้องรู้ก็คือสมัยก่อนเด็กมหาลัยทำใน3เดือนครับปัจจุบันเด็กมัธยมทำใน3ชั่วโมงเพราะว่าเครื่องมือมันง่ายมากถามว่าเด็กเข้าใจสร้างได้ครับแต่ถ้าถามว่าเข้าใจโค้ดไหมก็ไม่ได้เข้าใจก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือก็ทำงานได้เร็วขึ้นไวขึ้นทำโครงงานเดี๋ยวนี้ก็คือก็อย่าง
อื ม
ที่สื่อการสอนทั้งหมดที่ผมสร้างมาเด็กก็ทำได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแปลว่าเด็กก็ทำโครงงานเสร็จได้ใน 1 ชั่วโมงหรือ 3 ชั่วโมงด้วยซ้ำโดยที่ไม่ต้องเข้าใจเลยอันนั้นก็เป็นอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับก็เลยก็จะ trigger คำถามถัดมาว่าอ้าวแล้วบริษัทจะจ้างเหรอคำตอบคือไม่ครับใช่บริษัทก็ไม่จ้างไงเพราะว่าก็บริษัททำเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับเหตุการณ์ก็คือบอกว่า Microsoft lay off ครับคนไปเพิ่งเกิดเมื่อพฤษภาที่ผ่านมาเขา lay off ไป 2 รอบ รวมทั้ง 2 รอบก็ lay off ไปหมื่นคนก็คือ lay off เยอะมากตำแหน่งที่โดน lay off เยอะที่สุดก็คือโปรแกรมเมอร์ครับก็ไม่น่าเชื่อเป็นสิ่งที่ <laughs> amazing ผมก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นเหตุการณ์จะเป็นแบบนี้เหมือนกันด้วยเหตุที่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะขนาดนี้แล้วในการทำซอฟต์แวร์ ซึ่งคนที่โดน lay off ก็ไม่ได้มีแต่ junior ด้วยดันมี senior ด้วย ผมก็ไม่รู้เอาจริงๆ คือถ้าเป็นผมผมก็ยังไม่ไล่ senior ออกหรอก senior ยังมีคุณค่าอยู่เอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือเขาไล่ออกหมดเลย ก็เกิดขึ้นแล้วเนาะกับ Microsoft แล้วก็เพิ่งเห็นข่าวอีกบริษัทหนึ่งอะไรก็ไม่รู้ off หลักหมื่นคนเหมือนกันด้วย AI นี่แหละ พอ AI มาก็คือการจะทำงาน 1 ชิ้นน่ะมันไม่ได้เป็นต้องใช้หลักร้อยคนอีกต่อไป ก็มีคนบอกว่างานที่เคยต้องใช้คนทำซอฟต์แวร์หลักร้อยคน ปัจจุบันทำด้วยแค่คนแค่ 3-4 คนก็ได้ เขาก็เลย lay off กันเป็นว่าเล่น เราก็เลยต้องมา rethink ว่าเราอะไรที่มันควรจะเรียนรู้อะแล้วอะไรที่ควรจะถูกวัดผลกันแน่ ก็ในเมื่อถ้าวัดที่ทฤษฎีก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเด็กก็ถาม AI ถามตอบได้หมดแล้ว วัดที่ผลงานอ่ะผลงานเนี่ยเด็กก็เสกได้ใน 3 ชั่วโมง ถามว่าเข้าใจไหมไม่ได้เข้าใจแต่เสกได้นะ นี้ผมก็ยืมสไลด์เนี่ย Notebook LM มาเห็นคำเขาใช้คำได้ดี Notebook LM ใช้คำได้ดีผมเลยแอบปริ้นมาใช้ด้วย ก็เลยเข้าสู่หัวข้อถัดไปแล้วทักษะที่จำเป็นในยุคนักเรียนที่เป็นยุค AI ก็คือการปรับตัวครับหรือก็คือมีอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นแล้วนักเรียนสามารถที่จะประยุกต์ adapt ปรับตัวได้หรือเปล่า เพราะว่าของใหม่มันจะมารัวมากแหละก็สมัยก่อนคนที่ต้องอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็จะมีแค่คนสายไอทีแล้วคนสายอื่นก็ไม่กระทบเยอะเดี๋ยวนี้ก็แทบทุกสายครับก็น่าจะต้องอัปเดตบ่อยพอๆกันส่วนโปรแกรมเมอร์ไม่ต้องห่วงก็ต้องถีบตัวเองอัปเดตเร็วกว่าเดิมไปอีก step หนึ่งโปรแกรมเมอร์จากเดิมก็อัปเดตเร็วอยู่แล้ว ตอนนี้ก็ต้องอัปเดตเร็วกว่าเดิมอีกประมาณ 5 เท่า ส่วนอาชีพอื่นอาจก็เริ่มต้องอัปเดตเร็วแล้วก็ตามๆกันมา เพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นเลยก็คือแบบนักเรียนก็ถามผมเนาะว่าแบบว่าเออแล้วผมทำไงดีครับว่า AI เป็นแบบนี้ ผมก็ตอบว่าก็เราก็ต้องเก่งกว่า AI ครับตอบเหมือนกำปั้นทุบดินน้องก็ช็อกไปหนึ่งที ผมจะเก่งกว่า AI ได้ไงครับ ก็มันก็จะมีทักษะบางอย่างเนาะที่ AI ทำไม่ได้ ก็เช่นเป็น strategic thinking skill วางแผน เพราะว่าจะใช้ AI ได้เก่งก็ต้องวางแผนได้ดี เชื่อมโยงเหมือนกับ skill มองเห็นภาพใหญ่ แล้วก็ stakeholder management ก็คือเป็น skill แบบบริหารจัดการความคาดหวังของผู้บริหารครับแน่นอนอันนี้ AI ทำไม่ได้ก็เป็นคนก็ skill แบบทำยังไงให้ความคาดหวังมันโอเค อันนี้ skill human ล้วนๆนะครับ AI ทำไม่ได้ critical thinking ก็คือไม่โดน AI หลอกก็ค่อนข้างจำเป็นในยุค AI แล้วก็ skill AI ทั่วๆไปกับ business analysis business analysis แปลว่าอย่างโปรแกรมเมอร์สมัยก่อนเขียนโค้ดเป็นอย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องรู้หรอกว่าธุรกิจทำอะไรบ้างเขียนโค้ดอย่างเดียวรับคำสั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าก็ทีมทำซอฟต์แวร์มันลดจาก100คนเหลือ 3 คนนะแสดงว่าไอ้3คนนั้นก็ต้องทำได้ทุกอย่างก็ต้องทำได้ทุกอย่างมันก็ต้องเข้าใจ business หรือเข้าใจธุรกิจด้วยว่าธุรกิจนี้ตรงจะทำไปแก้ปัญหาอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นโปรแกรมเมอร์ก็เลยไม่สามารถที่จะ เขียนโค้ดคุยกับคอมอย่างเดียวได้แล้วต้องคุยกับคนด้วยอันนี้อะไรที่มันคุย skill แบบการสื่อสารนะครับระหว่างคนกับคนหรือว่า skill ที่สรุปใจความว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาอยากได้จริงๆอันนี้ AI ก็ทำไม่ได้ผมว่าก็น่าจะอีกสักพักใหญ่เพราะว่า AI สรุปได้ไหมสรุปได้นะแต่สรุปให้ถูกใจผู้บริหารนะ <laughs> อันนี้คนละเรื่องถูกไหมสรุปแบบเฉยๆกับสรุปแบบให้ถูกใจคนนี่คนละเรื่องเลยนี่ skill คนละอย่างเพราะฉะนั้นอันเนี้ยไม่ใช่สิ่งที่
อืม
AI จะแทนที่ได้ในอีก5ปี10ปีแต่ไอคนสรุปอ่ะมันก็ต้องใช้ AI เป็นอยู่ดีเพราะไม่งั้นมันก็สรุปสิ่งที่คนถูกใจไม่ได้ก็ยากเพราะว่าข้อมูลมันเยอะก็เลยเป็นที่มาของหน้านี้ครับก็คือเมื่อก่อนเราใช้หลักสูตรนักเรียนนะศตวรรษที่ 20อ่ะเน้นที่เนื้อหาครับเน้นวิชาการเนื้อหาการสอบใช้ตัวชี้วัดซึ่งอาจไม่ตรงกับความถนัดของแต่ละคนนะก็ถ้าภาษาโบราณเขาเรียกว่าเอาปลาไปตีนต้นไม้แต่ว่าศตวรรษที่ 21 เนี่ยเขาก็เป็นหลักสูตรสมรรถนะครับดูที่ความสามารถนักเรียนแต่ละคนซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าผู้บริหารกระทรวงเขามองการไกลบังเอิญออกมาตรงพอดี <laughs> หรือว่าไม่ได้คิดอะไรบังเอิญตรงหรือมองการไกลก็เลยเห็นว่าแบบนี้ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ออกมาคือก็ตรงพอดีกับยุค AI เนี่ย6แนวทางตามหลักสูตรสมรรถนะคือต่อยอดให้ผู้เรียนพัฒนาสมรรถนะใช้ความรู้ได้ทักษะในสถานการณ์จริงได้ซึ่งคำว่าในสถานการณ์จริงได้ก็คือตอบคำถาม real time ด้วยเหมือนที่เขาถามว่าทำไมคุณตัดสินใจแบบนี้อันนี้คุณก็ต้องตอบได้ทันทีตอนนั้นก็แป๊บหนึ่งขอผมไปถาม AI ก่อนอันนี้ก็คือจบเลยครับความเชื่อน่าเชื่อถือก็ปลิวไม่ได้เนาะแล้วก็วิเคราะห์เชื่อมโยงให้เกิดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ใช้ทักษะตัวชี้วัดมาออกแบบการสอนร่วมกันผสานหลายสมรรถนะก็คือบูรณาการเนาะหลายวิชาแล้วก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ซึ่งถ้าเราอ่านดูก็จะพบว่าโอ้นามธรรมจังเลยทำยังไงดีนะก็เป็นปัญหาคลาสสิกนะครับว่ากระทรวงกำหนดมาก็คือโคตรนามธรรมในความเป็นจริงก็คือเขาก็จะไม่สามารถที่จะระบุละเอียดกว่านี้ได้เพราะบริบทของภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนกันเขาก็เลยจำเป็นจะต้องให้คุณครูไปออกแบบเองก็เลยจะทำได้แค่ภาพใหญ่คร่าวๆแต่ข่าวดีก็คือก็เพราะเรามี AI นั่นแหละเราก็เลยสามารถเติมบริบทได้ว่าฉันเป็นคนภาคอีสานฉันจะทำอันเนี้ยแนะนำฉันให้หน่อยสิอันนี้เราก็ปรึกษา AI ได้ในขณะที่เมื่อก่อนต้องไปคิดเองครับหัวแตกก็มีข้อดีข้อเสียหลายอย่าง
จริงค่ะแต่ในมองในมุมข้อดีมันก็เปิดโลกเรานะคะแบบให้เรามีฐานข้อมูลที่มากขึ้นแต่มันต้องอยู่ในบริบทที่เราเป็นผู้ใช้ AI เหมือนที่พี่โทบอกมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่
ใช่
AI จะเป็นผู้ใช้เราเนี่ยอนาคตและสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่แบบเหมือนเราไม่ได้พัฒนากระบวนการคิดตัวเองด้วยแล้วก็ทีนี้พอเราไม่ได้พัฒนาความคิดตัวเองแล้วการตัดสินใจการคิดแบบมีวิจารณญาณการสื่อสารหนูว่ามันน่าจะทลายไปด้วยเลยอะค่ะถ้าไปเจอคำถามว่าแบบที่พี่มา
อืม
แสดงว่าเราจะต้องใช้รูปคำถามในการสะท้อนหรือตีให้เขาเกิด critical thinking
อ่าใช่เลยครับถูกต้องก็คือ skill อีกข้อหนึ่งเลยนะซึ่งสำคัญทั้งคู่เลยทั้งครูทั้งนักเรียนเลยสำหรับครูก็คือตั้งคำถามยังไงให้เด็กฉุกคิดซึ่งอันนี้ก็จะเป็น section ถัดไปของเราแต่ในมุมนักเรียนนะตั้งคำถามยังไงให้ AI มันตอบแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะมาแล้วอะแล้วเราก็คิดวิเคราะห์ตามได้ก็คือ skill การตั้งคำถามเนาะเพราะว่าถ้าเราถามคำถามไม่ดี AI ก็จะตอบมาได้ไม่ดีเหมือนกันก็เป็น skill การตั้งคำถามอะจริงๆสมัยเราเรียนเป็นเด็กก็จะได้ยินมาบ้างแต่ว่าในยุคนี้ก็คือชัดเลยว่าตั้งคำถามผิดชีวิตเปลี่ยนเพราะ AI ก็จะตอบมั่วเหมือนกันตามคำถามที่เราถามนั่นแหละอันนี้ก็เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลย
หนูสงสัยอีกหนึ่งอย่างค่ะพี่โทว่าสมมุติว่าน้องดาวสงสัยแล้วพิมพ์ลงไปใน AI อย่างเงี้ยค่ะเขาเอาคำตอบมาตอบหนูใช่ไหมคะไอ้เรื่องที่หนูสงสัยมันก็ไปถูกบรรจุไว้ในกล่องคลังที่เป็นองค์ความรู้ของ AI ไหมคะ
หมายถึงว่าเขาเก็บข้อมูลเราไปไหมใช่ไหมก็คำตอบคือเก็บก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่ใช้งานฟรีส่วนใหญ่ก็จะเก็บหมดเพราะคนเก็บตังค์ก็จะมี option ไปปิดได้
แสดงว่าถ้าสมมติมีคนตั้งคำถาม100คนแล้วเหมือนบางอันคำตอบมันไม่ได้ถูกต้องเหมือนที่พี่บอกว่ามันไม่ได้ถูก100%อย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่คำตอบเหล่านั้นจะมาปรากฏในผลลัพธ์ที่หนูค้นหาแล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นถูกต้องไหมคะ
คือต้องเข้าใจว่า AI ใช้ฐานข้อมูลจากไหนใช้ฐานข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเรานี่แหละเพราะฉะนั้น AI ก็จะเลือกคำตอบจากเช่น AI ก็ไปโกยมาจากพันทิปโกยมาจากเด็กดีไปโกยมาจากอะไรก็แล้วแต่ในเว็บที่เราตอบไปทั้งหมดทั้งหมดนั่นแหละมันก็เอาไอ้สิ่งที่คนตอบนั่นแหละมาตอบให้เราเพราะฉะนั้นคนตอบมันก็มีโอกาสผิดตั้งแต่แรกแล้วเรื่องทักษะเนาะที่ทักษะของศตวรรษที่ 21นะพอย่อยมาอีกอันหนึ่งก็มีการจัดการตนเองอย่างมีสุขภาวะการคิดขั้นสูงคือ critical thinking เนาะก็คือการแยกแยะว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกการสื่อสารที่ก็คือเมื่อกี้เราพูดไปเยอะแล้วว่าการสื่อสารสำคัญยังไงสรุปใจความยังไงให้คนชอบอันนี้เป็นการสื่อสารล้วนๆซึ่งอันนี้ AI ทำไม่ได้การจัดการและทำงานเป็นทีมอันนี้ก็เช่นเดียวกันซึ่งคำว่าทีมอาจจะไม่ใช่ทีมที่เป็นมนุษย์ก็ได้นะทีมอาจจะเป็น AI ก็ได้นะปัจจุบันก็คือเราเป็น manager ทุกคนเป็นผู้จัดการเป็น manager ได้หมดมีลูกน้องเป็น AI ได้ทุกคนแล้วจะจัดการยังไงให้ AI มันทำงานเป็นทีมได้อันนี้ก็เป็นทักษะเหมือนกันซึ่งก่อนจะทำสิ่งนั้นได้ดีก็ต้องทำในชีวิตจริงได้ดีก่อนก็คือทำงานเป็นทีมกับคนกับเพื่อนนะให้มันได้ดีก่อนเวลาไปทำกับ AI มันจะเห็นภาพครับเพราะเวลาเราสั่ง
อืม
AI มันก็แบบพิมพ์ไปแล้วมันก็ละลายไปแล้วอ่ะเราก็ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเราก็จะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นจะตามไม่ทันเนาะแต่ถ้าเกิดเราทำงานเป็นทีมมาก่อนแล้วเราพอจะจินตนาการออกว่าเอ้ยทำงานเป็นทีมจริงๆเป็นอย่างนี้พอไปสั่ง AI จริงๆมันก็เหมือนแทนที่เราคุยกับคนแล้วก็เอาสิ่งที่เราสื่อสารกับคนไปสื่อสารกับ AI แทนมันก็จะเห็นภาพเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ผ่านการทำงานกับคนกับคนด้วยกันมาก่อนก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นจบไปอ่ะทุกคนอ่ะมีสถานะเป็นผู้จัดการทันทีเพราะทุกคนมี AI เป็นลูกน้องหมดแล้วเรียบร้อยถ้าคุณทำงานเป็นทีมไม่ได้ก็อันนี้ก็เจ๋งเลยนะครับก็คือเสมือนกับว่าคนที่ใช้ AI เป็นแต่ไม่ได้เป็นทีมกับคนที่ใช้ AI เป็นแล้วสั่งกระจาย AI ไป10อันแล้วก็เดี๋ยวเอางานมารวมกันได้เป็นแน่นอนเนาะผลลัพธ์ก็ต่างกัน10เท่าได้เลยอันนี้ก็เป็น skill ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ AI นะแต่ผลลัพธ์เกี่ยวข้องกับ AI โดยตรงแล้วก็พลเมืองที่เข้มแข็งอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ AI สักทีเดียวแล้วก็อยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการยั่งยืนเดี๋ยวผมสรุปมาอันนี้ผมก็ถาม AI มาแหละเนาะบอกว่าช่วย map ให้หน่อยว่าตามตัว เทียบชีวิตจริงของ Microsoft ที่เมื่อกี้เป็นเขาสรุป skill Microsoft สรุปมาให้กับของ skill ไอ้6อย่างที่เป็นหลักสูตรสมรรถนะว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงเขาก็บอกว่าเนี่ย strategic thinking หรือคิดกลยุทธ์เนี่ยตรงกับ advanced thinking เนี่ยสมรรถนะการคิดขั้นสูง เน้นการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินผลเพื่อวางแผนและตัดสินใจ เพราะว่า AI ตัดสินใจแทนเราไม่ได้ครับทักษะการตัดสินใจอันนี้มนุษย์ล้วนๆ สมมุติมีเด็กถามก็ได้ว่าเอ้ย AI ตัดสินใจแทนผมไม่ได้เหรอผมเชื่อว่าเด็กยุคนี้ที่เป็นเด็กมัธยมเขาก็น่าจะเล่นคริปโตกันเยอะแล้ว ก็ลองถามเด็กไปก็ได้ว่าก็ลองคิดดูแล้วกันว่า AI ตัดสินใจเนี่ยลงทุนแทน you หมดเลยอ่ะแล้วแบบ you ขาดทุน you โอเคปะล่ะ <laughs>
อืม
ก็ AI ทำเจ๊งอ่ะ AI ทำเจ๊งอ่ะ you โอเคปะล่ะตัดสินใจแทนเนี่ยรับไหมล่ะกับสิ่งที่มันทำอ่ะถ้ารับได้ก็โอเคไปรับไม่ได้ก็ you ก็ตัดสินใจซะแล้วก็
ชอบเซตคำถามของพี่โทมากเลยค่ะดูแบบชงแรงชงแรงแบบจุกตลอดเลยแบบ
โอเคอ่ะข้อ2ครับก็แบบ stakeholder management เนาะการบริหารผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแปลเป็นภาษาคนหน่อยก็คือบริหารจัดการความคาดหวังของผู้บริหารคือตรงกับสมรรถนะการทำรวมพลังทำงานเป็นทีม ซึ่งเกี่ยวข้องการทำงานร่วมกับคนอื่นเนาะอันนี้ก็เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าการสื่อสารน่ะผมบอกเลยว่าโคตรสำคัญในยุค AI ก็ยิ่งโคตรสำคัญไม่ได้แปลว่าเราทำใช้ AI แล้วเราไม่ต้องสื่อสารเราต้องสื่อสารมากกว่าเดิมด้วยซ้ำแทนที่เราจะสื่อสารกับคนเราก็สื่อสารกับ AI ใช่ไหมถ้าเราบอก AI ไม่ครบ AI ก็ทำให้ไม่ครบถ้าเราบอก AI แบบเดี๋ยวมันก็รู้เองแหละซึ่งในความเป็นจริงอ่ะถ้าเราทำงานเป็นทีมกับคนอ่ะเหตุการณ์แบบนี้ก็มีเหมือนกันสั่งแค่นี้กับเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันก็รู้เองแหละในความเป็นจริงคือเพื่อนไม่รู้ AI ก็เช่นเดียวกันสั่ง AI แบบนี้เดี๋ยว AI ก็รู้เองแหละในความจริงมันก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นอันนี้คือทักษะการสื่อสารล้วนๆนอกเหนือไปจากการคาดความคาดหวังแล้วเนาะหรือสรุปใจความแล้วก็มีการสื่อสารครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนอีกซึ่งจะบอกเลยว่า skill set นี้ skill เดียวกันกับคน skill เดียวกันเลยและการเรียนรู้ด้วยการทำกับคนนะจะเข้าใจง่ายกว่าทำกับ AI เพราะมันเป็นคนนะเนาะมันจับต้องได้ AI มันจับต้องไม่ค่อยได้แล้วก็ข้อ3ครับ critical thinking ตอนนี้ก็ที่แยกแยะจริงหลอกอันนี้ก็ข้ามไปพูดไปเยอะแล้วนะครับ AI skill ปัญญาประดิษฐ์แล้วตรงกับสมรรถนะการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืนเนื่องจากเป็นทักษะด้านวิทยาการและเทคโนโลยีอันนี้ผมแปลให้นิดนึงก็คือเราต้องแบบเข้าใจธรรมชาติของสังคมในยุค AI ที่กำลังจะเปลี่ยนไปเนาะอย่างเช่นเรากำลังอยู่ในยุคที่แยกไม่ออกอีกต่อไปว่าอะไรจริงอะไรหลอกใช่ไหมอย่าง YouTube เริ่มมีคนมาทักทุกอาทิตย์เดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับเพราะ AI มันจะผลิตวิดีโอที่เหมือนจริงกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นคำถามนี้จะเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งผ่านปีไปคำถามนี้ก็ยิ่งเยอะแล้วก็รวมถึงรูปแบบสังคมก็จะเคลื่อนไหวเร็วแบบไม่เคยเร็วเท่านี้เพราะ AI มันเร็วรูปแบบสังคมปกติเขาอยู่นิ่งๆทำเอื่อยๆเฉยๆก็ได้ตอนนี้เอื่อยๆเฉยๆก็จะเริ่มอยู่ไม่ได้เพราะว่าแข่งขันไม่ได้พอแข่งขันไม่ได้เนี่ยก็อยู่ไม่ได้ในชีวิตปัจจุบันเนาะก็สิ่งที่เกิดเลยมันก็เลยเหมือนเป็น choice ที่ยังอาจจะยังไม่มีคำตอบว่า you จะตามของใหม่ตลอดเวลาก็ได้จะเหนื่อยหรือ you จะไม่ตามเลยก็ได้แต่สู้ชาวบ้านไม่ได้อันนี้ผมไม่มีคำตอบให้ <laughs> อาจจะยังต้องอยู่ตรงกลางตอบยากเหมือนกันไม่รู้จะตอบอะไรดีเลือกไม่ถูกซึ่งมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เห็นชัดแล้วเนาะแค่ไปดูตามคอมเมนต์
อืม
YouTube คอมเมนต์ TikTok ก็รู้แหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นธรรมชาติเป็นอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงซึ่งก็จะลิงก์ไปอีกเรื่องนึงครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ AI เลยแต่ว่ามันบูมแน่นอนในอนาคต 100% ก็คือเรื่องของซึมเศร้าจิตวิทยาก็จะลิงก์โดยตรงเพราะว่ามันเร็วเกินไปจนสมองคนมันไม่ไหวแล้วมันก็จะลิงก์กันโดยตรงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไอ้ด้านนั้นก็จะบูมครับโดยอัตโนมัติในยุคก่อนน่ะคือโซเชียลทำให้เกิดสิ่งนั้นถูกไหมเพราะเราเห็นว่าเฮ้ยคนนั้นดีกว่าเราคนนี้ดีกว่าเราถ้าในยุค AI คือแบบเนี่ยอย่างคำถามเมื่อกี้เลยฉันจะเลิกตามข่าวก็เดี๋ยวไม่มีงานทำพอจะตามข่าวก็โอ๊ยเหนื่อยเหลือเกินบ้าบออะไรไม่รู้เร็วเหลือเกินเกินเร็วเกินสุดท้ายก็ซึมเศร้าเพราะฉะนั้นการอยู่ในธรรมชาติในอนาคตทำยังไงให้เรายังมีความสุขอยู่ได้เรียกว่าเป็นแบบดาบสองคมที่มาพร้อมกันกับยุค
โอ้
AI แล้วกันเนาะ AI มันเหมือนจะดีแต่ก็มาด้วยสิ่งที่อันตรายอย่างที่ว่าตะกี้เหมือนกันซึ่งพอธรรมชาติของสังคมมันเปลี่ยนไปไอ้พวกนี้เปลี่ยนหมดเลยครับผมก็ตอบยากเหมือนกันก็อาจจะต้องบอกคุณครูว่าก็ต้องเตรียมรับมือไว้ว่าเด็กที่เป็นซึมเศร้าน่าจะเยอะกว่านี้อีกผมแบบพยายามจะเชื่อมโยงให้ดูว่าไอ้จากไอ้เนี่ยไอ้6อย่างที่มันดูจับต้องไม่ค่อยได้เนี่ยพอมันแบบจับเป็นชีวิตจริงมันเกี่ยวข้องยังไงเนาะซึ่งก็จะเห็นว่ามันลิงก์กันเกือบทุกข้อแหละมีข้อเดียวที่ผมลิงก์ไม่ได้จริงผมคิดไม่ออกก็คือการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งอันนี้ก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของวาระแห่งชาติไปแล้วกันไม่สามารถนิยามอะไรได้กับจากข้อนี้
แต่หนูมองไอเดียออกนะคะว่าการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งมันน่าจะออกมาในแนวถึงอย่างของพี่โทเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมคะพี่มีองค์ความรู้แล้วก็เป็นในมุมของความสว่างที่ไวอะค่ะที่พี่บอกว่าจะมีคนที่วิ่งไวแล้วก็จะมีคนที่รู้สึกว่าฉันเหนื่อยแล้วหนูอาจจะอยู่ฉันเหนื่อยหน่อยๆก็ได้แต่พี่เป็นคนที่วิ่งไวแล้วแบบว่ามันเติมไฟให้กับคนที่มันเหมือนมันมีความเมตตาที่ทำให้เรื่องยากมันง่ายอะค่ะแล้วคนที่หมดไฟก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะฉันสู้อีกทีนึงก็ได้
ครับ
แล้วพอเขามีองค์ความรู้ รู้จักการชงคำถามที่มันเปลี่ยนใจเปลี่ยน mindset คนได้ก็นั่นอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นขุมพลังให้เกิดพลเมืองที่เข้มแข็งอะค่ะพลเมืองที่มี critical thinking หนูว่า
ครูต้องเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้ความรู้เป็นผู้กระตุ้นและสนับสนุนการเรียนรู้ครับและจากที่ไล่ไปยาวๆมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าคือของใหม่มันก็เยอะเนาะคุณครูไม่สามารถเป็นคนที่พยายามแอคว่าฉันรู้หรือฉันเก่งครอบจักรวาลเก่งกว่า
ได้เลยค่ะ
AI หรือเก่งกว่าทุกคนไม่ได้อีกแล้วซึ่งผมคิดว่าครูหลายคนน่าจะแบบตระหนักเรื่องนี้แล้วแหละในตั้งแต่ยุค Google แหละแต่ก่อนยุค AI แหละว่าจริงๆหลายเรื่องเด็กมันก็เก่งกว่าครูแหละเราไม่ต้องพยายามจะเก่งกว่าเด็กเพื่อโชว์ภูมิก็ได้เอาตามตรงคือเหนื่อยอย่าทำแบบนั้นเลยแต่สิ่งที่เรามอบให้เด็กได้ก็คือเรามอบประสบการณ์ชีวิตจริงหรือมอบเวลายูไปทำงานจริงเนี่ยจะเจออะไรอันนี้ทำได้เพราะเด็กต่อให้เขาทุกอย่างถาม AI ได้หมดแต่เขาก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าชีวิตการทำงานจริงเป็นยังไงอันนี้ก็ยังเป็นหน้าที่คุณครูอยู่ที่จะเล่า หรือว่าจะพาเด็กไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้แล้วถ้าเด็กสนใจแบบว่าถูกบิวอะสนใจอาจจะแบบเกิดจากการไปดู Open House มหาลัยหรือไปดูงานที่แบบ speaker คนพูดแบบสมมติไปฟัง CK มาพูดแล้วเด็กชอบแล้วเกิดแรงบันดาลใจก็แล้วแต่ทั้งหมดนั้นอยากจะบอกเลยว่ามันก็จะเป็นแบบเมล็ดพันธุ์ชั้นดีเนาะที่จะทำให้เขาไปใช้ AI อย่างถูกทางโดยที่เราไม่ต้องไปบีบคอด้วยซ้ำว่า you ถามแบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าถ้าเขาถูกบิวมาแล้วเขาจะรู้เองแหละว่าถามแบบนั้นมันไม่ได้ <laughs> อัตโนมัติเขาก็จะรู้เองแต่ถ้าเขาไม่ได้ถูกบิวอะไรมาเขาแค่ถูกสั่งมาว่าอยู่จงเรียนจนให้จบเฉยๆแต่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับการแบบเรียนจนจบใช้ชีวิตจะไปเป็นอาชีพอะไรไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมุมนั้นเขาก็จะถามแบบประวัติศาสตร์อยุธยาเป็นไงแล้วเขาแปะแล้วจบเพราะฉะนั้นเราห้ามไม่ได้ว่าเด็กจะใช้
อืม
AI ยังไงแต่เราสร้างแรงบันดาลใจได้เพราะฉะนั้นพวกคำถามที่ชวนฉุกคิดก็เลยสำคัญมากคนเริ่มอยู่ในยุคที่แบบสงสัยแล้วว่าไอ้สิ่งที่เห็นน่ะมันคนหรือมัน AI วะจริงหรือเปล่าซึ่งเด็กนักเรียนก็ไม่ต่างกันครับเด็กนักเรียนก็สงสัยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนอยู่หน้าห้อง
จริงมากค่ะ
คือครับมันก็ยิงกระจุยเละเทะแน่นอนอยู่แล้วว่าเฮ้ย AI เปล่าความสงสัยมันก็จะเต็มที่เลยครับ
จริงค่ะ เพราะว่าตัวหนูเองที่เป็นคนใช้โซเชียลก็สงสัยค่ะ ทีแรกเกือบแล้วนะคะ คนแบกช้างอะค่ะ หนูเกือบแล้ว หนูแบบหุยเก่งมากอะไรเงี้ยแต่แบบช้างพันกิโลนักยกน้ำหนักได้ประมาณ200-300แบบว่าไม่น่าใช่ <laughs> แบบว่าเออกลับมาแต่แบบมันเนียนเนียนมากจริงๆอะค่ะก็อาจจะมีเหตุการณ์เหล่านั้นตัวครูผู้สอนหนูว่าช่วงนี้ต้องทำการบ้านหนักนะคะเพราะว่าเราจะไปสอนเด็กแต่ว่าบางทีคุณครูก็หลงเชื่ออยู่พอสมควรเลยค่ะมีเทคนิคไหมคะ
<laughs>
สแกนยังไง
โอเคได้
แบบว่าครูจะไม่เป็นเหยื่อ AI
ผมเปิดให้มันมีคนทำอินโฟกราฟิกมาอยู่ครับเรื่องช้างคนแบกช้างนี่แหละเขาก็รู้แหละว่าคนแยกไม่ออกก็เลยมีคนทำอินโฟกราฟิกมาช่วยเปิดให้ดูเลยแล้วกัน
มีแบบตัวสแกนเลยไหมคะหนูก๊อปลิงก์วางแล้วเขาบอกอันนี้ AI ครูดาวอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้น
หนูแยกแยะได้ไวขึ้น
อ่ะอย่างนี้คือภาพต้นทางเนาะก็คือคนแบกช้างใช่ไหมอันนี้เขาก็เนี่ย guideline ดูว่าเป็น AI เปล่าสังเกตก่อนที่พวกข้อความครับว่ามีอะไรที่มันอ่านไม่รู้เรื่องหรือเปล่าโดยเฉพาะภาษาไทยจะสังเกตง่ายกว่าภาษาอังกฤษภาษาไทยถ้า AI gen มาจะเป็นภาษาเขมรครับอะไรอะไรก็ไม่รู้อะถ้าภาษาอังกฤษบางทียังเนียนอยู่ครับยัง
อืม
อันนี้เห็นชัดแต่ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาครับผมว่าอีกไม่เกินปีมันก็คงจะสวยขึ้น <laughs> แต่ณตอนนี้พออยู่ได้อยู่อย่างที่สองก็เหตุผลมันเป็นไปไม่ได้ครับเช่นสิ่งของแตกผิดธรรมชาติมีอะไรพวกมี warp หรือมี teleport อะไรที่มันเป็น teleport เบลอๆภาพเบลอๆเยอะๆอันนั้นก็สงสัยไว้ก่อนว่าเป็น AI อันนี้เขาบอกว่าเนี่ยในเฟรมที่เห็นบุหรี่อยู่ดีก็ติดก่อนที่จะจุดไฟหรืออยู่ดีบุหรี่แยกร่างออกมาบุหรี่ตัวเดียวอยู่ๆแยกร่างเป็นสองอันนี่ก็
อืม
AI แน่นอนสิ่งชีวิตที่เหมือนกำลังจะรวมร่างอะไรประมาณนี้เจอหน้าสำหรับอยู่ดีก็รวมร่างอยู่ดีก็แยกร่างนี่ AI แน่นอนมือเท้าอุปกรณ์ประกอบฉากนิ้วเกินขาดของใช้ในฉากรวมตัวกับวัตถุอื่นๆได้แปลกๆอย่างเช่นเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าเนี่ย
อื
อะไรนะต้องเป็นคนกำลังถือมือถือแต่แขนมันดูใหญ่ผิดปกติพวกเงาแสงสะท้อนก็อันไหนที่มันบางทีอะไรที่มันสวยสวยเวอร์เกินจริงอ่ะก็อาจจะเป็น AI สร้างมาแล้วเนียนเกินหรือแสงเงาไม่มีก็เป็นไปได้ที่มันแปลกๆทั้งหมดแล้วก็พวกฟิสิกส์เช่นผงฝุ่นที่วิ่งผ่านยางรถดูปล่อยออกมาเยอะกว่าความเป็นจริงกับความเร็วของรถยนต์ที่ไม่คงที่เมื่อเสียดสีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกาลเวลาเหมือนกันจริงๆทั้งหมดที่พูดไปนี่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาหมดเลยผ่านไป1 ปีอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดเพราะเขาอาจจะทำเนียนแล้วก็ได้เป็นไปได้สูงแล้วก็เนี่ยสิ่งของหายไปหรือละลายหรือ teleport อันนี้บอกไปแล้วปากกับเสียงไม่ตรงกันอันนี้จับง่ายสุดดูปากอันนี้ก็ใช้ได้ครับผมว่าน่าจะพักหนึ่งกว่าจะปากจะตรงเป๊ะทุกคำฉากสมบูรณ์มากเกินไปเนี่ยสะอาดไปสวยไปรูขุมขนสม่ำเสมอไม่มีตำหนิเลยเนียนเกินสมบูรณ์แบบเกินแล้วก็มุมกล้องที่เวอร์เกินไปว่าถ้าเป็นคนมันจะถ่ายได้ยังไงอะไรประมาณ
โอ้
นี่ภาพช้าง
ใช่ค่ะ
หนังสืออ่านไม่รู้เรื่องช้างผิวเนียนความสมเหตุสมผลแบกได้ไงยี่ห้อรถมองไม่เห็นเนี่ยเบอร์เบอร์อยู่มีป้ายแสดงว่ามาจากแอปก็วิดีโอถ้าเป็นยี่ห้อชื่อดังเขาก็จะแปะโลโก้มาให้เพราะกลัวคนแยกไม่ออกแต่ในความเป็นจริงวิดีโอที่ไม่แปะยี่ห้อมาก็เยอะครับก็เลยอาจจะยึดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ประมาณนี้
ในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่โทมากๆเลยค่ะแล้วก็ฝากผู้ติดตามทุกท่านนะคะสามารถติดตามรับชมเราได้ผ่านเพจ I am KRU สังคมสร้างสรรค์ของคนสอนค่ะและในวันนี้นะคะดาวกับพี่โทต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ